นายอนุทินชาญวีรกูลเปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของนายชนม์สวัสดิ์ว่าเป็นเพราะภาวะหัวใจวายนะคะ แต่ทั้งนี้ขอให้แพทย์เป็นผู้แถลงให้ข้อมูลรายละเอียดค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงการเสียชีวิตของนายชนม์สวัสดิ์อัศวเหมเมื่อคืนนี้ว่าเกิดจากภาวะหัวใจวายแต่ในรายละเอียดต้องให้แพทย์เป็นผู้แถลงซึ่งทางแพทย์ได้ประคับประคองอาการอย่างใกล้ชิดและทำอย่างเต็มที่แล้ว ก่อนเกิดเหตุนายชนม์สวัสดิ์ได้ไปซ้อมแข่งรถที่สนามช้างเมื่อซ้อมแข่งรถเสร็จลงจากรถมีอาการอ่อนเพลียหมดเรี่ยวแรงคนใกล้ชิดจึงเรียกรถฉุกเฉินพาไปโรงพยาบาลเมื่อถึงโรงพยาบาลแพทย์ดูแลทุกอย่างตามขั้นตอนเต็มที่แต่ก็ประคองอาการไว้ได้ถึงเที่ยงคืน นายอนุทินยังกล่าวย้ำถึงความสัมพันธ์กับนายชนม์สวัสดิ์และนายเนวินชิดชอบว่ามีความสนิทสนมกันมากเปรียบเสมือนพี่น้องกันการเสียชีวิตของนายชนม์สวัสดิ์จึงเปรียบเสมือนการสูญเสียญาติที่สนิทไปอีกหนึ่งคนรู้สึกเสียใจและเมื่อทราบข่าวก็ได้รีบไปดูอาการตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ทันทีค่ะ